สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายนะครับ <laughs> นี่พามารีวิวรถพี่แกนะครับ นี่เป็นรถไม้สับไปยังสปป.ลาวนะครับนี่ ฝั่งลาวก็อาจจะเคยเห็นคันนี้นะครับ นี่เป็น Scania ขออีก นี่ครับนี่สไตล์การแต่งนะครับ กตามิชลิน4ตัวนี่นะครับ แล้วก็มีไฟด้านบนนะครับ อันนี้คือเป็น 440 นะครับ นี่นะครับ ใครเห็นใครจะคุ้นตานะว่าวิ่งฝั่งลาวนะครับรถคันนี้นะ นี่รถพี่แกนะครับ โคตรหล่อนะนี่ครับใครเจอฝั่งนู้นก็ทักทายพี่แกได้นะครับ <laughs> นี่ อันนี้เครื่องจักรแรงไง
เครื่อง300
อ๋อ360
ตัวอาซื้อ
บอกอันนี้เป็นลอกซื่อๆ <laughs> โอ้นี่นะครับ ไปครับ <laughs>
ร้านช่องอะไรเด้อ
ได้ครับ เดี๋ยวผมมันแท็กไปหา ครับผม <laughs> นี่ครับฝากติดตามพี่แกด้วยนะครับนี่ เจอไหมสับฝั่งนู้นก็ทักทายพี่แกได้นะ นี่ครับรถพี่แกแบบหล่อมากนะครับนี่
คลิปนี้ก็ ต่างคนต่างรีบนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเจอพี่แกอีกเดี๋ยวเรามารีวิวใหม่นะครับ เพราะว่าพี่แกก็รีบข้ามฝั่งลาวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ